เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตำนานผามออีแดงที่มีรอยเท้ายักษ์อยู่ตรงบริเวณนั้นมาจากไหนกัน และทำไมรอยเท้านั้นถึงได้อยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป.3 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเก็บกระเป๋าข้ามแม่น้ำโขง เดินทางลงไปทางทิศใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยอารยธรรมขอมโบราณที่เก่าแก่ยิ่งกว่านครวัด เรากำลังจะเดินทางไปที่แขวงจำปาสักครับ เป้าหมายของเราในวันนี้ไม่ใช่การไปเดินชมปราสาทหินวัดภูในมุมมองของนักท่องเที่ยวทั่วไป ที่ไปถ่ายรูปแล้วกลับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆปีนขึ้นไปสูงกว่านั้น ขึ้นไปบนยอดเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังปราสาทภูเขา ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดเหมือนศิวลึงตามธรรมชาติ ซึ่งคนโบราณเรียกว่าลิงบรรพตหรือภูเกล้า ณ หน้าผาสูงชันบริเวณนั้น มีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านในพื้นที่หวาดกลัวและเคารพศรัทธามานับพันปี เรื่องราวของรอยเท้ายักษ์ขนาดมหึมาที่ประทับอยู่บนแผ่นหิน และตำนานของยักษ์ผู้เฝ้าภูเขาหรืออารักษ์ที่ว่ากันว่าในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตีนเขาจะได้ยินเสียง ตึง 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 เหมือนมีใครบางคนที่มีน้ำหนักมหาศาลกระทืบเท้าเดินไปมาอยู่ในป่าทึบข้างบนนั้น เรื่องรอยเท้ายักษ์ไม่ได้เป็นแค่นิทานหลอกเด็กครับ แต่มันคือร่องรอยทางวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงการปะทะสังสรรค์ระหว่างความเชื่อดั้งเดิมแบบนับถือผี หรืออนิมิซึมกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เข้ามาทีหลัง เราจะมาถอดรหัสกันครับ ว่าทำไมคนโบราณถึงเชื่อว่ามียักษ์รอยเท้าบนหินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ในทางธรณีวิทยาและเสียงปริศนาตอนกลางคืนนั้น วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้หรือไม่ หรือมันคือเสียงเตือนจากธรรมชาติที่มนุษย์ยุคปัจจุบันหลงลืมไปแล้ว ก่อนที่เราจะไปเจอยักษ์ เราต้องมารู้จักบ้านของเขาก่อนครับ สถานที่เกิดเหตุของเราคือบริเวณเทือกเขาที่เป็นฉากหลังของปราสาทวัดภู ในทางภูมิศาสตร์ภูเขาลูกนี้มีความพิเศษมากครับ ยอดของมันมีแท่งหินธรรมชาติยื่นโดดเด่นขึ้นมา รูปร่างคล้ายอวัยวะเพศชายหรือศิวลึงในศาสนาฮินดู สิ่งนี้แหละครับ ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้พราหมณ์จากอินเดียและขอมโบราณเลือกที่นี่เป็นชัยภูมิในการสร้างเทวาลัยเมื่อกว่า 1,500 ปีก่อน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่พราหมณ์จะมา คนพื้นเมืองที่นี่หรือบรรพบุรุษของชาวลาวและข่าก็มีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษ และเจ้าป่าเจ้าเขาสิงสถิตอยู่ที่นี่มาก่อนแล้ว ภูเขาลูกนี้จึงเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางความเชื่อหรือ Syncretism Space ครับ ด้านล่างอาจจะเป็นปราสาทหินที่สร้างถวายพระศิวะ แต่ด้านบนตามถ้ำตามหน้าผาและป่าทึบ ยังคงเป็นที่อยู่ของผีและสิ่งลี้ลับตามความเชื่อดั้งเดิม และหนึ่งในความเชื่อที่ทรงพลังที่สุดคือความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์ครับ คนโบราณเชื่อว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้จะต้องมียามเฝ้าอยู่ และยามที่ว่านี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดา แต่ต้องเป็นอมนุษย์ที่มีพละกำลังมหาศาล นั่นคือยักษ์หรือกุมภัณฑ์ ทีนี้เรามาโฟกัสที่จุดเกิดเหตุครับ บริเวณหน้าผาใกล้กับวัดภู หรือบางคนอาจจะเรียกว่าผามออีแดงฝั่งลาว เนื่องจากลักษณะหินสีแดงคล้ายกับผามออีแดงที่ศรีสะเกษและอยู่ในแนวเทือกเขาเดียวกัน มีร่องรอยปรากฏอยู่บนพื้นหินทราย รอยนี้มีลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์ แต่มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติถึง 2 หรือ 3 เท่า ประทับลึกลงไปในเนื้อหิน ราวกับว่าหินนั้นอ่อนนุ่มเหมือนดินเหนียวตอนที่ถูกเหยียบ ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือรอยเท้าของยักษ์กะมรรตา หรือปู่เจ้าเขาเขียว ผู้ทำหน้าที่เฝ้ารักษาองค์ปราสาทและสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขา ในทางธรณีวิทยา รอยแบบนี้เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุครับ อาจจะเป็นรอยกุมภลักษณ์ที่เกิดจากน้ำวนพัดพากรวดหินไปขัดสีพื้นหินจนเป็นหลุม หรืออาจจะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ที่บังเอิญมีรูปร่างคล้ายเท้าคน หรือแม้แต่เป็นศิลปะถ้ำที่คนโบราณจงใจแกะสลักขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรม แต่ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรสำหรับคนในพื้นที่ รอยนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ายักษ์มีจริง และยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ เรื่องที่น่าขนลุกที่สุดไม่ใช่รอยเท้าที่อยู่นิ่งๆครับ แต่เป็นเสียงที่ได้ยินในเวลากลางคืน ลองจินตนาการบรรยากาศป่าดิบชื้นเมืองร้อนนะครับ ต้นไม้สูงเสียดฟ้าเถาวัลย์พันเกี่ยว ความชื้นสัมผัสสูง และความเงียบสงัดที่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงใบไม้ร่วง มีคำบอกเล่าจากชาวบ้าน พระธุดงค์ และแม้กระทั่งทหารลาดตระเวนว่าในคืนเดือนมืด หรือคืนวันพระ มักจะได้ยินเสียง ตึงตึงตึง ดังสะเทือนมาจากยอดหน้าผา เสียงนั้นหนักแน่นและเป็นจังหวะเหมือนคนเดิน ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าวิ่ง ในทางจิตวิทยาสิ่งแวดล้อม เสียงปริศนาในป่ามักจะถูกสมองมนุษย์ตีความให้น่ากลัวไว้ก่อนครับ เป็นกลไกการเอาตัวรอด เสียงตึงๆ อาจจะเกิดจากหินถล่ม หรือการขยายตัวของหินเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงฉับพลันในตอนกลางคืน หรืออาจจะเป็นเสียงของช้างป่าที่เดินย่ำเท้าหนักๆ แต่เมื่อเสียงนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีตำนานรอยเท้ายักษ์รองรับอยู่แล้ว สมองของเราจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลทันทีว่า เสียงเดินหนักๆ บวกกับรอยเท้าใหญ่ๆ เท่ากับยักษ์กำลังเดินตรวจตรา ความกลัวนี้แหละครับ ที่ทำให้ป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์และน่าเกรงขาม เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปรบกวนในยามวิกาล ผมอยากชวนมองมุมใหม่ในเชิงรัฐศาสตร์ครับ ตำนานยักษ์เฝ้าทรัพย์หรือยักษ์เฝ้าภูเขา อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นกุศโลบายทางการเมืองของชนชั้นปกครองในสมัยโบราณก็ได้ อาณาจักรขอมโบราณมีการสะสมทองคำและของมีค่าไว้ในศาสนสถานจำนวนมาก การสร้างตำนานว่ามียักษ์ดุร้ายคอยเฝ้าอยู่ และมีหลักฐานเป็นรอยเท้าให้เห็น จะช่วยป้องปรามหัวขโมย หรือผู้ไม่หวังดีได้ดียิ่งกว่าการวางเวรยามที่เป็นมนุษย์เสียอีก เพราะเวรยามที่เป็นมนุษย์อาจจะเผลอหลับหรือถูกติดสินบนได้ แต่ยักษ์ในตำนานนั้นไม่มีวันหลับและติดสินบนไม่ได้ ความกลัวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติจึงเป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคมที่มีประสิทธิภาพที่สุดในยุคนั้น เราได้เห็นภาพรวมของตำนานยักษ์แห่งจำปาสักแล้วครับว่า มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของภูมิศาสตร์ที่พิเศษ และถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเชื่อที่สืบทอดกันมา เราเห็นแล้วว่ารอยเท้าและเสียงเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ตำนานนี้มีชีวิต แต่คำถามคือ แล้วตัวตนจริง ๆ ของยักษ์ในตำนานนี้คือใคร มีที่มาที่ไปอย่างไร และมันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การสร้างปราสาทวัดภูอย่างไร เราจะไปเจาะลึกตำนานของพญากะมรรตากษัตริย์ผู้ถูกสาปให้กลายเป็นยักษ์ และเรื่องราวการสร้างปราสาทแข่งขันกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง เราจะไปวิเคราะห์โครงสร้างทางธรณีวิทยาของผาหินทราย ว่ามันเอื้อให้เกิดเสียงประหลาดได้อย่างไร และเราจะไปฟังเรื่องเล่าจากปากคำของผู้เฒ่าผู้แก่ในจำปาสัก ถึงประสบการณ์การเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อคำแดง หรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ หลังจากที่เรายืนขนลุกอยู่หน้าผาที่มีรอยเท้าปริศนาไปแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกถึงเจ้าของรอยเท้ากันบ้างครับ ว่าตามตำนานแล้วเขาเป็นใคร คนเฒ่าคนแก่ในจำปาสักเล่าขานสืบต่อกันมาว่า รอยเท้านี้เป็นของพญากมรตากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานปรัมปรา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้เริ่มสร้างปราสาทวัดภู เรื่องเล่ามีอยู่ว่าพญากมรตาเป็นกษัตริย์ที่มีอิทธิฤทธิ์และมีความทะเยอทะยานสูงมาก พระองค์ต้องการสร้างปราสาทหินที่งดงามที่สุด เพื่อถวายแด่เทพเจ้า และเพื่อประกาศศักดาของตนเอง แต่ในขณะที่ก่อสร้างนั้น พระองค์ได้ทำสัจจะวาจาหรือคำสาบานบางอย่างไว้ว่า หากสร้างไม่เสร็จหรือมีใครมารุกรานพระองค์ จะขออุทิศวิญญาณเป็นอารักษ์เฝ้าสมบัติและปราสาทแห่งนี้ตลอดไป ตำนานเล่าจุดจบของท่านไว้หลายแบบครับ บางก็ว่าท่านตรอมใจตายเพราะสร้างปราสาทแพ้ผู้หญิง ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายความเรื่องนี้กันอีกทีครับ บางก็ว่าท่านสิ้นพระชนม์ในขณะทำสมาธิขั้นสูง จนจิตหลุดออกจากร่างและกลายสภาพเป็นกุมภัณฑ์หรือยักษ์ที่มีกายทิพย์ใหญ่โตมโหฬาร รอยเท้าที่ปรากฏบนหน้าผา เชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าสุดท้ายที่ท่านประทับไว้ก่อนจะละสังขาร หรือเป็นรอยเท้าที่ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์เหยียบหินให้จมลงไป เพื่อแสดงอาณาเขตว่านี่คือที่ของข้า ในทางคติชนวิทยา เรื่องเล่านี้ทำหน้าที่เปลี่ยนสถานะของบุคคลธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเชื่อมโยงกษัตริย์เข้ากับยักษ์ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของความน่าเกรงขามและอำนาจที่เหนือมนุษย์ เพื่อปกป้องสถานที่สำคัญจากการถูกทำลายหรือถูกปล้น อีกตำนานหนึ่งที่สนุกและคลาสสิกมากในภูมิภาคนี้ คือเรื่องเล่าการแข่งขันสร้างปราสาทระหว่างฝ่ายชายนำโดยพญากมรตา กับฝ่ายหญิงนำโดยพระนางนางเภากติกา มีอยู่ว่าให้ทั้งสองฝ่ายแข่งกันสร้างเจดีย์หรือปราสาทให้เสร็จก่อนดาวประกายพฤกษ์หรือดาวศุกร์จะขึ้นในตอนเช้า ใครเสร็จก่อนเป็นผู้ชนะและจะได้ครองเมือง ฝ่ายชายใช้แรงงานสร้างปราสาทวัดภูบนภูเขา ส่วนฝ่ายหญิงสร้างพระธาตุอุโมงค์หรือวัดพระธาตุที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขง ดูตามรูปการแล้วผู้ชายน่าจะชนะเพราะแรงเยอะกว่า แต่ฝ่ายหญิงใช้กลยุทธ์ครับ ในช่วงดึกสงัด ฝ่ายหญิงได้จุดโคมไฟลอยขึ้นฟ้า หลอกฝ่ายชายว่าเป็นดาวประกายพฤกษ์ขึ้นแล้ว พญากมรตาและผู้ชายเมื่อเห็นไฟก็เข้าใจผิด คิดว่าดาวขึ้นแล้ว และตัวเองยังสร้างไม่เสร็จ จึงเกิดความท้อแท้และโมโหเหวี่ยงก้อนหินทิ้งระเกะระกะและยอมแพ้ไป ความเจ็บใจจากการพ่ายแพ้กลอุบายนี้ทำให้พญากมรตาอกแตกตายหรือตรอมใจตาย และด้วยจิตที่ผูกพันและเจ็บแค้น วิญญาณจึงไม่ไปผุดไปเกิด กลายเป็นยักษ์เฝ้าภูเขาอยู่ที่นั่น เรื่องเล่าประเภทนี้พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม จากสังคมมาหรือแม่เป็นใหญ่ มาสู่สังคมปิตาธิปไตยหรือพ่อเป็นใหญ่ โดยตำนานมักจะบันทึกร่องรอยความฉลาดเฉลียวของผู้หญิงที่สามารถเอาชนะผู้ชายได้ พักเรื่องตำนานไว้ก่อนครับ เรามาดูหลักฐานทางโบราณคดีที่จับต้องได้ และน่าสยดสยองยิ่งกว่าเรื่องผีกันบ้าง หากเดินสำรวจบริเวณวัดภูทางทิศเหนือของตัวปราสาทประธาน เราจะพบก้อนหินธรรมชาติขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ที่ผิวหน้าของหินถูกแกะสลักเป็นรูปจระเข้ขนาดเท่าของจริง นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ศิลปะสันนิษฐานว่า หินจระเข้ก้อนนี้มีไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมบูชายัญมนุษย์ในสมัยโบราณ ก่อนที่พุทธศาสนาจะเข้ามามีอิทธิพล พิธีกรรมนี้อาจเกี่ยวข้องกับลัทธิตันตระ หรือความเชื่อพื้นเมืองที่บูชาพญาจระเข้หรือเทพเจ้าแห่งน้ำเพื่อขอความอุดมสมบูรณ์และความคุ้มครอง ลองจินตนาการภาพดูนะครับ ในวันที่มีพิธีกรรมสำคัญ อาจจะมีการนำเชลยศึก หรือหญิงสาวพรหมจารีมานอนบนแท่นหินนี้ และทำการสังเวยชีวิต เลือดที่ไหลรินลงสู่พื้นดิน ถูกเชื่อว่าเป็นอาหารของเทพเจ้า หรือยักษ์ผู้รักษาภูเขา ดังนั้นตำนานเรื่องยักษ์ที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าชอบกินคน หรือเสียงร้องโหยหวนในตอนกลางคืน อาจจะเป็นความทรงจำร่วมของเหตุการณ์จริงในอดีต ที่มีการฆ่าคนเพื่อบูชายัญณสถานที่แห่งนี้ก็ได้ครับ การมีอยู่ของหินจระเข้คือเครื่องยืนยันว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดภูไม่ได้สร้างขึ้นด้วยการสวดมนต์เพียงอย่างเดียว แต่สร้างขึ้นด้วยเลือดและความกลัว ซึ่งเป็นรากฐานของอำนาจในยุคโบราณ ทีนี้เรามาไขปริศนาเรื่องเสียงตึง ตึง หรือเสียงกระทืบเท้าที่ดังมาจากป่าในเวลากลางคืนด้วยวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ ถ้าเราตัดเรื่องผียักษ์ออกไป มีความเป็นไปได้ทางธรณีฟิสิกส์ที่น่าสนใจมาก ภูเขาเกล้าหรือลิงบรรพตเป็นภูเขาหินทรายครับ หินทรายมีคุณสมบัติในการขยายตัวและหดตัวตามอุณหภูมิ ในเวลากลางวัน หินจะดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์ไว้มหาศาลทำให้เนื้อหินขยายตัว แต่พอตกกลางคืน อากาศบนภูเขาสูงจะเย็นลงอย่างรวดเร็วทำให้หินหดตัวฉับพลัน การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รวดเร็วนี้ สามารถทำให้เกิดการลั่นของชั้นหิน ซึ่งเสียงของมันจะดังปังหรือตึง คล้ายกับเสียงของหนักตกกระแทกพื้น หรือเสียงฝีเท้าหนักๆ ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นหน้าผาและหุบเขา ซึ่งทำหน้าที่เป็นห้องก้องเสียงตามธรรมชาติ เมื่อเกิดเสียงหินลั่นเพียงจุดเดียว เสียงนั้นจะสะท้อนไปมาและขยายความดังขึ้น จนชาวบ้านที่อยู่ตีนเขาได้ยินชัดเจน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องลมหุบเขาครับ ในเวลากลางคืน ลมจะพัดลงจากยอดเขาลงสู่พื้นราบ ลมที่พัดผ่านช่องหินหรือโพรงถ้ำสามารถสร้างเสียงหวีดหวิว หรือเสียงกระแทกทุ้มต่ำ คล้ายเสียงคนคำรามหรือเสียงเดินได้ เมื่อปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านี้มาเจอกับจินตนาการของมนุษย์ที่เชื่อเรื่องยักษ์อยู่แล้ว สมองจึงปรุงแต่งเสียงหินลั่นให้กลายเป็นเสียงฝีเท้าของพญากะมรรตาไปโดยปริยาย ถึงแม้วิทยาศาสตร์จะมีคำตอบ แต่สำหรับชาวบ้านศรัทธาสำคัญกว่าความจริงครับ ในพื้นที่จำปาสักยังมีความเชื่อเรื่องเจ้าพ่อคำแดงหรือผีเจ้านาย ซึ่งเชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่หน้าผามออีแดงและเทือกเขาแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าพ่อคำแดงเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลโชคลาภและรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ จึงมีการตั้งศาลและมีพิธีกรรมเลี้ยงผีเป็นประจำทุกปี ในพิธีกรรมเหล่านี้จะมีคนทรงหรือม้าขี่ ที่เชื่อว่าเจ้าพ่อมาประทับร่าง คนทรงจะแสดงอาการเกรี้ยวกราดดุดัน มีพละกำลังมหาศาล บางครั้งก็กระทืบเท้าเสียงดัง ซึ่งเป็นการจำลองพฤติกรรมของยักษ์หรือผู้มีอำนาจในตำนานออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม การมีอยู่ของพิธีกรรมนี้ช่วยตอกย้ำให้ตำนานเรื่องยักษ์ยังคงมีชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชุมชน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรัมปรา เราได้เดินทางผ่านตำนานกษัตริย์สร้างปราสาท ผ่านแท่นบูชายัญที่ชุ่มเลือด และผ่านคำอธิบายทางธรณีวิทยาที่น่าทึ่ง เราได้เห็นว่าภูเขาลูกนี้ไม่ได้เป็นแค่ก้อนหิน แต่เป็นคลังเก็บความทรงจำและความกลัวของผู้คนมานับพันปี เราจะไปดูกันว่าในวันที่วัดภูได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ตำนานเรื่องยักษ์และรอยเท้าปริศนาถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างไร ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และเราควรวางตัวอย่างไรเมื่อเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเชื่อเข้มข้นขนาดนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการลบหลู่เจ้าถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่เป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ก็ตาม ที่ผ่านมาเราได้ปีนเขาเข้าป่าหาคำตอบเรื่องยักษ์กันอย่างเข้มข้น แต่ถ้าเพื่อนๆลองเดินทางไปที่วัดภูจำปาสักในวันนี้ ภาพที่คุณเห็นอาจจะเปลี่ยนไปจากจินตนาการครับ ในปีคริสตศักราช 2001 องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนกลุ่มวัดภูและภูมิทัศน์วัฒนธรรมจำปาสักเป็นมรดกโลก ทำให้พื้นที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับนานาชาติ รอยเท้ายักษ์บนผามออีแดงฝั่งลาว และหินจระเข้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ลี้ลับที่ชาวบ้านกลัวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวสายมูและสายผจญภัยต้องแวะไปชม มีป้ายบอกทาง มีไกด์ท้องถิ่นคอยเล่าตำนานพญากะมรรตา และมีดอกไม้ธูปเทียนวางขายให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา ตำนานที่เคยสร้างความหวาดกลัว ถูกนำมา repackaging ใหม่ ให้เป็น story ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการทำให้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรม ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือทำให้ตำนานไม่สูญหาย และชาวบ้านมีรายได้ แต่ข้อเสียคือความขลังและความศักดิ์สิทธิ์อาจจะลดน้อยถอยลงไป กลายเป็นแค่ฉากหลังของการถ่ายรูป อย่างไรก็ตามรัฐบาลลาวและชุมชนท้องถิ่น ก็พยายามรักษาสมดุลนี้ไว้ครับ การท่องเที่ยวที่วัดภูไม่ได้เน้นแค่ความสนุกสนาน แต่เน้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและจิตวิญญาณ นักท่องเที่ยวจะถูกขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ สำรวมกิริยา และไม่ส่งเสียงดังรบกวน โดยเฉพาะเมื่อขึ้นไปบนยอดเขา ซึ่งถือเป็นเขตอภัยทาน และที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเดินขึ้นบันไดหินพันกว่าขั้น เพื่อไปกราบรอยเท้ายักษ์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายครับ แต่มันคือกระบวนการแสวงบุญหรือ pilgrimage ที่ผู้เดินทางต้องใช้ความเพียรพยายามเพื่อพิสูจน์ศรัทธา ถ้าเราถอดรหัสตำนานยักษ์ผู้เฝ้าภูเขาในมุมมองของนักอนุรักษ์ ยักษ์ตนนี้อาจจะไม่ได้มีตัวตนเป็นอมนุษย์เขี้ยวโง้ง แต่ยักษ์คือตัวแทนของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง เสียงตึง ตึง ที่ดังมาจากภูเขา อาจจะเป็นเสียงเตือนของธรรมชาติว่า มนุษย์ตัวจ้อยอย่างเราไม่ควรล้ำเส้นเข้าไปทำลายความสมดุลของป่า รอยเท้าขนาดใหญ่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจว่า ก่อนหน้าเราเคยมีสิ่งมีชีวิตอื่น หรือมีพลังงานอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าครอบครองพื้นที่นี้อยู่ การเคารพยักษ์จึงเท่ากับการเคารพธรรมชาติครับ การไม่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่า การไม่ทิ้งขยะ หรือการไม่ล่าสัตว์ในเขตศักดิ์สิทธิ์ คือกุศโลบายที่บรรพบุรุษวางไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้มีทรัพยากรใช้สืบไป สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสไปเยือนวัดภู หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีตำนานความเชื่อเข้มข้นแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องพกติดตัวไป ไม่ใช่เครื่องรางของขลังครับ แต่คือความเคารพหรือ mutual respect เราไม่จำเป็นต้องเชื่อว่ามียักษ์จริงหรือไม่ แต่เราต้องเคารพในความเชื่อของคนท้องถิ่น การไม่ลบหลู่ ไม่ท้าทาย และปฏิบัติตามกฎระเบียบ คือกรอบป้องกันภัยที่ดีที่สุด มีคำกล่าวว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม แต่สำหรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราอาจจะต้องเพิ่มอีกนิด คือเข้าป่าอย่าทัก เข้าวัดอย่าซน การสำรวมวาจาและใจจะช่วยให้เราสัมผัสถึงความงามและความสงบของสถานที่ได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ เรื่องราวของรอยเท้ายักษ์และเสียงปริศนาแห่งจำปาสักจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง วิทยาศาสตร์อาจจะให้คำตอบได้ในระดับหนึ่ง แต่ในระดับความรู้สึก ตำนานนี้จะยังคงอยู่คู่กับวัดภูตลอดไป ตราบใดที่ภูเขาเกล้ายังตั้งตระหง่าน และตราบใดที่มนุษย์ยังมีความสงสัยใคร่รู้ และความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น พญากมรรตาก็จะยังคงทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าประตูแห่งอารยธรรมของโบราณ คอยต้อนรับและคัดกรองผู้มาเยือนด้วยสายตาที่มองไม่เห็น ขอให้การเดินทางทางความคิดในวันนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านออกไปสัมผัสโลกกว้างด้วยความถ่อมตน และเปิดใจรับฟังเสียงกระซิบจากอดีต ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของประวัติศาสตร์ หรือตำนานปรัมปรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมปีนเขา และผจญภัยในโลกแห่งความเชื่อมาด้วยกัน สำหรับวันนี้ประวัติศาสตร์ป.3 ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ